สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า ขอเวลาสักห้านาทีแล้วกันนะครับ <laughs> พอดี อ่า วันนี้นะครับไปซื้อกับข้าวตลาดก็ไปเจอพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ ก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ได้มาห้าองค์นะครับ ก็เลยเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ลองชมดูนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ สวยครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่สวยๆเลยครับพี่ นี่พุทธคุณครบครันนะครับ ทั้ง อ่า โชคลาภเงินทองนะครับ แล้วก็มหาอุดด้วยนะครับ นี่ นี่ครับผม สวยมากครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่องค์ที่หนึ่งครับ นี่ครับ พี่ๆองค์ที่สองครับผม นี่ โอ้ กระแสแร่นี่ดีมากๆเลยนะครับ องค์นี้ องค์ที่สองนี่สวยครับสวยมากๆเลยครับพี่ พระปิดตาแร่บางไผ่สวยมากครับนี่ครับ อ่า นี่นะครับ มีมาแบ่งพี่ๆ เอฟ ซี ห้าองค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ทั้งนั้นเลยฮะ พอดีผมไปซื้อกับข้าวตลาดนะครับ ไปเจอมานะฮะ มีคนเอามาวางนะครับ นี่ เลยเอามาฝากพี่ๆทุกท่านให้ชมนะครับ อ่า ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบ ชอบแล้วก็ อ่า แอดไลน์มาหาผม สอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ พระปิดตาแร่บางไผ่สวยๆครับ ได้มาห้าองค์นะครับ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ อ่า องค์ที่สี่ สวยครับ เป็นเทียนสวยเลยฮะ นี่ พระปิดตานะครับ สวยทุกองค์ครับ สวยทุกองค์นะครับ ได้มาฝากห้าองค์นะครับ อ่า อันนี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ นี่ครับ อ่า องค์ที่ห้านะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านข้างครับ อันนี้ก้นพระนะครับ ห้าองค์ครับพี่ อ่า ได้พระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาแรกบางไผ่มาห้าองค์ แล้วก็เป็นพระกุนี่ครับ พระกุมเหสวนนะครับ เป็นพระมเหสวนชินเงินนะครับพี่ พระมเหสวนชินเงินนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมใช้ด้วยครับนี่ นี่ครับ อ่า นี่ครับ สวยๆเลยครับ อ่า เลยเอามาฝากพี่ๆนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ อ่า โอเคครับผม ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ โทรมาหาผมได้เลยที่ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ